ยินดีต้อนรับสู่ Car Express วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่กำลังจะเข้ามาเขย่าตลาดอย่างเงียบๆ และพร้อมท้าชนเทสลาบนสนามของตัวเองนี่คือ Hyundai Ioniq 5 N-Line ปี 2026 และนี่ไม่ใช่แค่ Ioniq 5 ธรรมดาที่ติดตราสปอร์ตเพิ่มเข้ามาแต่คือเวอร์ชั่นที่ Hyundai ใส่ ทั้งทัศนคติความดุดัน และแนวคิดด้านสมรรถนะเข้าไปอย่างจริงจัง ตั้งแต่ด้านหน้าคุณจะเห็นกันชนที่ดุดันขึ้นช่องรับอากาศขนาดใหญ่ขึ้น และสัดส่วนที่ดูเตี้ยและกว้างกว่าเดิมให้ภาพลักษณ์ที่เน้นสมรรถนะอย่างชัดเจนไฟหน้า Pixelate Signature ยังคงอยู่ แต่ดูเฉียบคมขึ้นด้วยขอบสีเข้มและเส้นฝากระโปรงที่คมกว่ากระจังหน้าสีดำ ไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงาม เพราะด้านหลังซ่อนระบบแผ่น เปิดปิดอากาศอัตโนมัติ ที่ช่วยเรื่องการระบายความร้อน และประสิทธิภาพเมื่อใช้ความเร็วสูงด้านท้ายมาพร้อมแถบไฟเลดลายพิกเซลพาดยาวเต็มความกว้างของฝาท้าย พร้อมโคมรมควันให้ลุคที่ดุดันยิ่งขึ้นเสริมด้วย diffuser ดีไซน์ใหม่ที่ช่วย จัดการการไหลของอากาศพร้อมตกแต่งสีดำเงา และตรา N-Line แบบเรียบเท่บอกชัดว่านี่ไม่ใช่รถ EV ทั่วไป ภายในห้องโดยสารยังคงความล้ำสมัย ด้วยจอดิจิทัลคู่ขนาด 12.3 นิ้วแอร์ต่อเพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะหนัง และหนังกลับพร้อมตะเข็บสีตัดพวงมาลัย ทรงสปอร์ตฐานตัดแป้นเหยียบอลูมิเนียม และไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ให้คุณเลือกบรรยากาศได้ตามอารมณ์ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือบนถนนคดเคี้ยว Hyundai ยังไม่ลืมเรื่องการใช้งานจริง ด้วยพื้นห้องโดยสารแบบเรียบที่ให้พื้นที่วางขากว้างคอนโซลกลางเลื่อนได้เพื่อความยืดหยุ่น ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียง Bose ที่ยกระดับทุกการเดินทางใต้ตัวถัง Ioniq 5 N-Line ปี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่กำลังราว 320 แรงม้าแรงบิดสูงสุด ประมาณ 446 ปอนด์ฟุตอัตราเร่ง0 60 ไมล์ต่อชั่วโมงในช่วงต้นๆ 5 วินาที ช่วงล่างถูกปรับจูนให้ขับสนุกขึ้น โดยไม่ทิ้งความสบาย ในชีวิตประจำวันแบตเตอรี่ที่อัปเกรดใหม่ ให้ระยะทางมากกว่า 270 ไมล์ และด้วยระบบชาร์จเร็ว 800 โวลต์ สามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ในเวลาต่ำกว่า 20 นาทีเมื่อมองภาพรวมแล้วนี่ น่ะไม่ใช่แค่แพ็กเกจตกแต่งแต่คือการประกาศจุดยืนของ Hyundai ว่า สมรรถนะเทคโนโลยี และการใช้งานจริงสามารถอยู่ร่วมกันได้ในคันเดียว และถ้าเทสลายังไม่หันมามองก็อาจต้องเริ่มระวังตัวแล้ว